ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ก็คงพูดเรื่องเทวตานุสติ คือการตั้งสติตามระลึกถึงเทวดา เทวดาในสวงสวรรค์นะฮะคือเทวดาในที่จริงพุทธศาสนาจำแนกไว้เป็น3ประเภท ประเภทหนึ่งเป็นเทวดาโดยอุบัติ คือตายแล้วก็เกิดเป็นเทวดาเลยเรียกว่าเทวดาโดยกำเนิดนะฮะเกิดเป็นเทวดาเป็นชีวิตประเภทโอปปาติกะ คือเกิดผุดขึ้นแล้วก็เป็นเทวดาเป็นวิญญูชนใหญ่ไปเลย ประการที่สองนั้นเรียกว่าสมมติเทพคือเทวดาโดยการสมมติเอาแต่งตั้งเอามอบหมายเอา คล้ายกับเนี่ยพระราชามหากษัตริย์ทั้งหลายในยุคสมัยโบราณหรือในยุคสมัยปัจจุบัน แต่สมัยปัจจุบันนั้นอาจจะเรียกชื่ออย่างอื่นก็ได้นะเราลองสังเกตเช่นว่าประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานายกรัฐมนตรีอังกฤษเนี่ย ก็สามัญชนธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละแต่พอรับแต่งตั้งในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีขึ้นมารับแต่งตั้งในตำแหน่งประธานาธิบดีขึ้นมาเนี่ย มันก็กลายเป็นเทวดาไปโดยอัตโนมัติเลย มีคนบริษัทห้อมล้อมรักษาความปลอดภัยป้องกันค่าใช้จ่ายของท่านเหล่านี้ในแต่ละวันในมหาศาลมากๆเลย นั่นก็แสดงว่า เขาเป็นเทวดาในโดยสมมติเอา ตำแหน่งประธานาธิบดีนั้นพอถึงวาระ ก็จบ จากตำแหน่งประธานาธิบดีเหมือนกับเทวดาตกสวรรค์ แต่ว่าเขายังดูแลนะฮะยังดูแลยังเอื้อเฟื้อยังเอาใจใส่อยู่มีบำเหน็จบำนาญมีอะไรต่ออะไร เลี้ยงดูจนตลอดชีวิตอยู่ เทวดาที่เราเน้นจริงๆจึงเป็นเทวดาที่อุบัติ แต่ว่าเพื่อจะใช้ในหลักการปฏิบัติให้เป็นเทวดาโดยความบริสุทธิ์ หมายความมาต้องการให้เกิดเป็นเทวดาโดยธรรมมากกว่าอย่างอื่น มีความเป็นสากลสูงเราจะเห็นว่าหลักธรรมในทางพุทธศาสนานั้นดีอย่างหนึ่ง คือไม่ได้ผูกขาดไว้เฉพาะคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แต่เป็นระบบของคุณธรรมล้วนๆคือใครก็ตามปฏิบัติพัฒนาก้าวหน้าไปจนถึงจุดนั้นคนเหล่านั้นก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นเทวดา มีสิทธิ์ที่จะเป็นพรหมมีสิทธิ์ที่จะเป็นพระยะในชั้นต่างๆเธอเป็นใครมาก่อนไม่สำคัญ สำคัญว่าเธอปฏิบัติตนยังไงอันนี้คือหลักการที่น่าชื่นชมยินดีว่าไม่มีการผูกขาด ตำแหน่งเป็นเทวดาก็ตำแหน่งเปิดแม้ตำแหน่งพระพุทธเจ้ายังที่จริงยังเป็นตำแหน่งเปิด เพียงแต่ว่า คนเหล่านั้นสามารถปฏิบัติพัฒนาคุณธรรมขึ้นไปอยู่ในจุดนั้นได้หรือไม่ ถ้ามีความสามารถเนี่ยเขาก็เป็นเทวดาโดย ความบริสุทธิ์ได้นะคือพระพุทธเจ้านั้นเรียกว่าวิสุทธิเทพนะฮะเป็นเทวดาโดยความบริสุทธิ์ พระอรหันต์ทั้งหลายก็อยู่ในประเภทนั้นพระยาบุคคลก็ถือว่าลดหลั่นลงมา เพราะแนวของคนที่มีหิริโอตตัปปะก็ดีแนวของคนที่มีวัตบทก็ดีแนวของคนที่มีศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาก็ดีเนี่ย มันก็ทำให้เป็นเทวดาโดยธรรม สรุปว่าเป็นเทวดาโดยความบริสุทธิ์ระดับหนึ่งนะฮะระดับหนึ่งเพราะว่า มันไม่ใช่บริสุทธิ์หมดจดอย่างพระอริยะทั้งหลาย แต่เราเดินอยู่บนเส้นทางสายเดียวกับพระอริยะก็เดินตามหลังพระอริยะไป ธรรมะชุดต่อไปเนี่ยเป็นชุดที่เราคุ้นมากแต่ว่าปฏิบัติยากสุดๆเลย ก็เรียกว่าถ้าถามแล้วส่วนใหญ่ในคนจะตอบได้นะ เป็นข้อปฏิบัติระดับศีลกับระดับสมาธิ สมาธิไม่มากอะสมาธิอ่อนๆเป็นการควบคุมอารมณ์ควบคุมจิตใจของตัวเองให้อยู่ในร่องในรอย ควบคุมอาการกายวาจาของตัวเอง ธรรมะชุดนี้เรียกเยอะ เรียกมนุษยธรรม ธรรมะที่ทำบุคคลให้เป็นมนุษย์ทั้งร่างกายและก็จิตใจ เรียกเป็นเทวธรรม ธรรมะที่ทำบุคคลให้เป็นเทวดา เรียกอริยธรรมนะฮะธรรมะที่ทำบุคคลให้เป็นพระอริยะ ในชั้นต่างๆจะถึงบรรลุมรรคผลนิพพานในสังขารูปปฏิสูตรเนี่ยพระเจ้าทรงยกเอาธรรมะแค่10ข้อนี้เท่านั้น ว่าเป็นธรรมที่ทำคนให้เป็นจากมนุษย์เรื่อยไปนะฮะเรื่อยไปจนถึงเป็นพระอรหันต์ แต่ถ้าเรามองกันด้วยความจริงๆนะฮะ ว่าเวลาเราสรุปธรรมะในพุทธศาสนาเป็นศีลสมาธิปัญญาและฐานศีลภาวนา เพื่อทำหน้าที่ ขัดเกลาโลภะโทสะโมหะออกไปจากจิตใจ เรามองดูธรรมะชุดนี้แล้วเนี่ย ก็ทำลายได้จนหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือระดับที่อยู่ภายในจิตใจที่เราเรียกว่ามโนสุจริต นั่นก็คือหลักของกุศลกรรมบท10ประการ กุศลกรรมบทแปลว่าทางดำเนินด้วยความฉลาด หรือทางดำเนินทางประพฤติด้วยความฉลาดของบุคคลเหล่านั้น เป็นการสร้างความสวัสดีให้แก่ตนเราจะเห็นว่าเริ่มต้นจริงๆก็คือศีล เริ่มต้นก็เป็นศีล ตกลงมาทั้งฟังเราสังเกตนะว่าศีลนี่ก็อยู่ครบทุกแห่ง นะธรรมะ5ข้อก็ต้องมีศีล วัตบทเองก็มีศีล ในหิรินั้นมันเป็นศีลไปโดยอัตโนมัติ เพราะศีลจึงเป็นปกติภาพปกติสุข ปกติของมนุษย์ต้องเป็นอย่างนั้น มันไม่ใช่ซ้ำ แต่เป็นเรื่องต้องมีเธอขาดแคลนไม่ได้ นะใกล้ๆกับว่าคนที่จะจบการศึกษามหาวิทยาลัยเนี่ย มันต้องผ่านระดับม.4 ม.5 ม.6 หรือผ่านระดับของปวส.มา จึงจะขึ้นสู่ระดับมหาวิทยาลัยได้ ถามว่าเรียนซ้ำกันไหมก็เรียนซ้ำนะ ซ้ำกันอย่างนั้น ก็ไม่รู้จะว่ายังไง มันเป็นกฎมันเป็นสูตรมันเป็นหลักการเป็นวิธีการที่จะ นำพาบุคคลให้ดำเนินไป สู่เส้นทางที่ถูกต้องสมบูรณ์ในเรื่องนั้นๆ เพราะสามข้อแรกก็คือศีลสามข้อเหมือนกัน เป็นการงดเว้นจากการประทุษร้ายต่อชีวิต แล้วก็ลึกซึ้งขึ้นไปโดยนัยยะดังกล่าว หมายความว่าไม่ประทุษร้ายชีวิตเราเอง ไม่ใช้ให้คนอื่นประทุษร้าย มายกย่องสรรเสริญผู้ประทุษร้ายแล้วก็ไม่พอใจยินดีต่อการประทุษร้าย นะคล้ายๆกับเรียนนี้เราดูข่าวคราวที่ อเมริกาอังกฤษมาทิ้งระเบิดที่อัฟกานิสถานนะฮะ เราดูลูกระเบิดก็เสียดายนะฮะ270กว่าล้านลูกหนึ่ง อย่านึกว่าเงินขนาดนี้เอามาสร้างอาคารสถานที่เอามาช่วยคนอะไรได้เยอะเลย แต่มนุษย์เอามาทำลายกัน และที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือทรัพยากรเนี่ยมันถูกทำลายไอ้ตัวที่วัสดุที่เอามาสร้างเป็นระเบิดเนี่ยมันก็เป็นทรัพยากรของโลก แล้วก็สิ่งที่ถูกระเบิดทำลายก็เป็นทรัพยากรของโลก เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย เพราะเรามองแล้วก็ไม่ควรจะไปชื่นชมยินดี แต่ควรมอง ทำอะไรไม่ได้นะฮะให้ใจเป็นอุเบกขาคือวางเฉย สัตว์ทั้งหลายก็เป็นไปตามกรรมของเขา เราไปห้ามปรามขัดขวางตัดรอนอะไรไม่ได้ แต่ไม่แสดงเย้ยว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 นะฮะไปด่าทอคนนั้นคนนี้มันก็ไม่ถูกเหมือนกัน คือเขากำลังทำบาปเราก็ไม่ควรจะไปเพิ่มบาปอะไรกับเขา แต่ถ้าในกรณีที่ใครก็ตามนะฮะมีบุญญาธิการมีวาสนาบารมีจะแก้ไขได้นะก็ดี แต่ด่าทอนี้ไม่เกิดประโยชน์อะไรครับ เป็นอาศัยการทำชั่วของคนอื่นมาเป็นเครื่องมือในการทำชั่วของตัวเอง แล้วมันไม่มีความแตกต่าง เช่นสมมติว่าเราด่าเขาว่าทิ้งระเบิดคนตายอย่างเงี้ย ด่าทอเขา เราก็กล่าวคำหยาบเราก็ผิดวจีทุจริตเขาผิดกายทุจริตมันก็คือกันนะ มันก็เป็นทุจริตด้วยกัน วิธีการเหล่านี้จึงไม่ใช่เป็นวิธีการที่ถูกต้องตามหลักพระพุทธศาสนา ในพุทธศาสนาท่านจะมองถึงว่า ปัญหาอะไรแก้ได้ก็แก้นะ ถ้าแก้ไม่ได้เนี่ยต้องวางใจเป็นกลาง ไม่โกรธไม่เกลียดใครไม่โทมนัสเสียใจเศร้าโศกเสียใจอะไรกับใคร เราไม่สามารถจะแก้ไขอะไรได้ทั้งหมดคนกระดาษพระพุทธเจ้ายังแก้ปัญหาได้ไม่หมดเลย ก็ปัญหาคนอื่นนะฮะพระพุทธเจ้าก็แก้เฉพาะของพระองค์ท่านเองหมดแต่ของโลกมันแก้ไม่หมด โลกก็ยังคงมีปัญหาอยู่อย่างนั้น ดังนั้น ในแนวของกุศลกบฏ10ประการเนี่ย เป็นการเรียงลึกนะฮะเรียงลึกลงไปโดยลำดับ หมายความว่า พอมาถึงลักทรัพย์ก็เหมือนกันคือไม่ลักเองไม่ใช่บุคคลอื่นลักไม่ยกย่องสรรเสริญผู้ลักไม่ยินดีในของที่เขาลักได้มา ยินดีในของหนีภาษียินดีในของที่ ฉ้อโกงเขามายักยอกเขามาอะไรต่ออะไรเนี่ยคือไม่ควรจะยินดีอย่าอยากได้ในเรื่องเหล่านั้น ในเวเนี่ยอะไรที่เขาพูดถึงซีดีเถื่อนอะไรต่ออะไรของเถื่อนต่างๆนี่พูดกันเยอะเหลือเกิน คือถ้าคนของเรามีคุณธรรมภายในใจเนี่ย แต่ว่าวิธีการนี้ไม่ถูกต้องไปสนับสนุนโจร เอารัดเอาเปรียบคนอื่นเป็นทรัพย์สินทางปัญญาของเขาเป็นสิทธิของเขาที่กฎหมายก็ยอมรับ เพราะฉะนั้นเมื่อเธอจะทำเนี่ยเธอก็ต้องเข้าตามตรอกออกตามประตูไม่ใช่ว่าเธอนึกจะทำอะไรเธอก็ทำ โดยไม่คำนึงถึงสิทธิผลประโยชน์ที่บุคคลอื่นก็ต้องสูญเสียไปเนี่ย ตรงนี้ถ้าสังคมไม่ยินดีต่อการ เอารัดเอาเปรียบซึ่งกันและกันไม่สนับสนุนมันก็จบนะมันก็อยู่ไม่ได้ แต่นั่นก็คือความอ่อนแอทางสังคมที่ไปส่งเสริมสนับสนุนเขาตัวเองก็โลภนะ อยากได้ของดีแต่ขอราคาถูกคือแสดงว่าเห็นแก่ตัว ของดีราคาถูกได้เห็นแก่ตัวนะฮะของดีราคาต้องแพง ไม่มีของดีราคาถูกมันเป็นไปไม่ได้ ทีนี้เมื่อเราต้องการของดีเราก็ต้องพร้อมที่จะจ่ายในราคาที่สมควรแก่ความเป็นของดีของเขาเพราะว่าราคาแพงในวัดความเป็นของดี ถ้าของถูกมันก็วัดความเป็นของไม่ดี ทีนี้เมื่อเราต้องการขัดแย้งกันว่าต้องการของดีราคาถูกนี่แสดงความต้องการขัดแย้งกัน คุณจะเอาอยัางไงอ่ะ ถ้าคุณจะต้องเอาราคาถูกของก็ต้องราคาต้องไม่ดี ถ้าคุณต้องการของดีราคามันก็ต้องแพง เหมาะสมแก่ ค่าของมันนะเหมาะสมแก่ความเป็นของดีนะ เช่นว่าทอง 100% มันก็ดีกว่าทองไม่กี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณจะเอาราคาถูกคุณก็ต้องเอาทองที่มีปะปนอยู่ไม่มากเท่าไหร่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเอาทองเต็มที่เอา 99.99 ในอะไรต่ออะไรเนี่ยเขาบอกว่าไม่ถึง100นะ บอกว่ามันมีเศษอะไรหรืออยู่ ก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่หรอกแต่สรุปว่าเนี่ย ของถูก ราคาน้อย ของแพงราคามากนั้นเป็นสูตรที่จะต้อง พยายามยอมรับความจริงในจุดนี้ให้ได้ ทีนี้ ข้อกาเมสุมิจฉาจารก็มีลักษณะอย่างนั้นนะฮะ คือหนึ่งไม่ประพฤติผิดในกาเมเอง สองไม่ส่งเสริมสนับสนุนให้คนอื่นเขาประพฤติผิดสามไม่ยกย่องสรรเสริญ เราลองสังเกตวรรณคดีของเราเป็นอันมากที่สรรเสริญพระเอกมากชู้หลายเมียนะฮะ บางทีลูกเขาเมียใครยังไม่รู้เรื่องเลยไม่สนใจเลยแล้วก็ยกย่องสรรเสริญกัน อย่างขุนแผนเนี่ยโหดร้ายขนาดไหนฆ่าเมียตัวเองผ่าท้องทำกุมารทองเนี่ยโหดร้ายทารุณขนาดไหน แต่ว่าเราก็ไปยกย่องนะฮะชื่นชมกับคนเหล่านี้แสดงว่า จิตใจยังไม่เข้าถึงกุศลกรรมบท เพราะแนวกาเมสุมิจฉาจารก็คือไม่ประพฤติผิดเองไม่ สนับสนุนให้คนอื่นประพฤติผิดไม่ยกย่องคนที่ประพฤติผิดแล้วไม่ยินดีในการประพฤติผิดเหล่านั้น จึงไม่เป็นกายกรรมเป็นวจีกรรมแล้วก็เป็นมโนกรรม คือมันสงบลึกนะฮะทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจเลย แล้วก็งดเว้นจากการพูดเท็จด้วยตัวเองงดเว้นจากการส่งเสริมหรือใช้คนอื่นก็พูดเท็จ แต่เวลาเนี้ยเราจะเห็นว่าจะมีโทรศัพท์มาเราไม่ต้องการจะรับเนี่ยบอกว่าพ่อไม่อยู่แม่ไม่อยู่อย่างเงี้ยให้ส่งเสริมให้ลูกพูดเท็จ บางทีลูกแกก็ซื่อๆบอกว่าแม่บอกว่าแม่ไม่อยู่แม่บอกให้บอกว่า แม่ให้บอกว่าแม่ไม่อยู่ เลยก็ ความผิดที่คิดแต่ความจริงที่คิดจะปกปิดมันก็ปกปิดไม่ได้ แล้วก็ในสุดคนจะคุ้นเคยต่อการพูดเท็จเนี่ยพูดไปได้เรื่อยเฉย โดยไม่รู้สึกกระดากไม่รู้สึกอับอายไม่รู้สึกเสียใจที่ไปประพฤติไปพูดในลักษณะอย่างนั้น แล้วก็งดเว้นจากการส่อเสียด งดเว้นจากการส่งเสริมให้คนอื่นส่อเสียด งดเว้นจากการยกย่องคนที่ยุให้รำทำให้รั่วทั้งหลายเนี่ย แล้วไม่ยินดีต่อการส่อเสียดทุกรูปแบบ จิตใจไม่พอใจไม่ยินดีแม้เขาจะไปได้ประสบความสำเร็จอะไรมาก็ตามนะ เราไม่พอใจไม่ยินดีในพฤติกรรมในการกระทำในลักษณะอย่างนั้น ประการต่อไปก็คือ งดเว้นจากการพูดคำหยาบด้วยตนเองและงดเว้นจากการใช้คนอื่นพูดคำหยาบ งดเว้นจากการสรรเสริญยกย่องคนที่พูดคำหยาบ งดเว้นจากการยินดีต่อคำหยาบทั้งหลาย เห็นไหมกายวาจาใจเลย มันประณีตลึกซึ้งออกไปเยอะ ทีนี้คนเราทำได้ขนาดไม่ยินดีในอกุศลเนี่ยโอ้ยใจมันไปลิบแล้วนะฮะ ใจพัฒนาขึ้นสูงส่งมากแล้ว เหมือนกับมหาสมุทรที่ฝนตกลงไปมากมายกายกองมันสลายเป็นน้ำเค็มหมดเลย เพราะฉะนั้นจิตใจถ้าถึงขนาดนั้นแล้วเนี่ยที่จริงมันเป็นโดยอัตโนมัติแล้วไม่ต้องนับถึง10ข้อแต่ว่าเรียงให้ดูนะฮะว่าเรียงให้ดูว่า เวลาท่าน สอนท่านอธิบายเนี่ยเป็นพระธรรมเทศนาที่ทรงสอนมาก กุศลกบฏ10เนี่ยสอนให้ประพฤติปฏิบัติมากอกุศลกบฏ10ก็สอนให้งดเว้นกันมากเพราะว่าปัญหาใหญ่จริงๆมันมีเท่านี้นะฮะ เราอาจจะเพราะว่าพูดว่าพระพุทธศาสนามารวมอยู่ที่กุศลกบฏ10ก็ยังได้แหละ เพราะอะไรเพราะตัวมโนทุจริตนี่มโนสุจริตเห็นชัดเจนนะฮะว่าไม่โลภอยากได้ของของบุคคลอื่น คนที่ไม่โลภเนี่ยเป็นถึงพระอนาคามีนะฮะ คนที่ไม่โลภเนี่ยเป็นถึงพระอนาคามีไม่ใช่เป็นธรรมดา ไม่โกรธ อาฆาตพยาบาทบุคคลอื่นอันนี้เป็นถึงพระอนาคามี แล้วก็เห็นชอบตามทำนองครองธรรม เป็นถึงพระอรหันต์เลยทีนี้ เห็นไหมว่าจริงๆแล้วนี่จิตไปลิบเลยนะฮะไปลิบเลยเพราะไปทำลายอวิชชากันที่ตรงนั้น การเห็นชอบตามทำนองครองธรรมจริงๆนั้นก็คือเห็นชอบในอริยสัจสี่ เป็นผลรวมของการปฏิบัติตามหลักอริยมรรคมีองค์8ประการแล้วเกิดเป็นสัมมาญาณผุดขึ้นมาภายในใจ แล้วก็ทำลายวิชาออกไปจากจิตใจ จิตใจของเขาก็จะมีความบริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นประเด็นที่ควรจะดูก็คือว่า ไอ้7ข้อข้างบนเนี่ยไม่ต้องนับก็ได้นะฮะถ้าหากว่า เราควบคุมความโลภเอาไว้ มันอาจจะโลภนะฮะอาจจะถึงกับโลภแต่อย่าถึงกับไปอยากได้ของของบุคคลอื่น คำสอนในภาคสนามคือภาคการปฏิบัติ แต่ส่วนมากจะสอนพระนะฮะเป็นบทบัญญัติของพระ กับญาติโยมไม่สอนขนาดนั้นเนาะแต่ว่าญาติโยมก็จะไปได้โดยอัตโนมัติเมื่อปฏิบัติธรรมะเข้าถึงขั้นนั้น เช่นสมมติเรามีทรัพย์สิน ของชาวบ้านเนี่ยเรามองแล้วเราเกิดอยากได้ทรัพย์สินคนอื่นก็ชาวบ้านชาววัดไม่สำคัญนะฮะทรัพย์สินนั้นเนี่ยเรามองแล้วเราเกิดอยากได้ อย่างนี้ใจคุณแล้ว เป็นโลภะโลภอยากได้ของของบุคคลอื่น เป็นมโนทุจริตแล้วเริ่มมโนทุจริตแล้ว มองอยากได้มากจนถึงก็จุดหนึ่งก็ไปจับต้องลูบคลำ เป็นกายทุจริตแล้ว เป็นกายทุจริตแล้วแต่ยังไม่แรงนะฮะไปจับต้องลูบคลำเฉยๆของยังไม่ขยับเขยื้อน พอทำไม่ไหวเนี่ยก็แสดงว่า โทษก็เพิ่มขึ้น พอของมันเขยื้อนจากที่ที่มันวางนะ เช่นสมมติว่ายกเก้าอี้พ้นมาทั้งหมดเนี่ยขามันพ้นจากที่วางทั้งหมด ก็ถือว่าขาดจากพระแล้ว แสดงว่าเป็นการควบคุมความโลภเอาไว้ อย่าให้ล้นออกมาข้างนอก เพราะความโลภอยากได้ของของบุคคลอื่นเนี่ยแม้แต่เกิดภายในใจเนี่ยใจมันก็ขุ่น ใจก็ไม่สงบ กิเลสประเภทความโลภจึงอุปมาเหมือนกับ เราตกเป็นหนี้เป็นสินคนอื่นจะต้องตามชดใช้ก็ร่ำไป ก็เรียกว่าทวงอยู่ตลอดเวลาคนอื่นก็ทวงอยู่ตลอดเวลาเราก็ตามไปให้เขาอยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน ดังนั้นปัญหาสำคัญว่า ทำอย่างไรจึงจะบรรเทาความโลภ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยไม่โลภอยากได้ของคนอื่น ไอ้ไม่โลภเลยเนี่ยมันเป็นพระอนาคามีไปแล้วนะ แต่ว่าเราก็เอาระดับที่เรียกว่าไม่โลภจนทำผิดพูดผิดคิดผิด ตรงนี้มันเน้นที่การคิดผิด คือเรามีสิทธิ์ที่จะโลภเราก็แสวงหาได้มาในทางที่ชอบธรรมเป็นสัมมาชีพนะฮะเห็นไหมฮะสัมมาชีพ สัมมาชีวะนี่ที่จริงโลภนะฮะ เพียงแต่ว่าไม่มีปัญหาในข้อกฎหมายไม่มีปัญหาในด้านศีลธรรม ก็อยู่ในเกณฑ์ที่เราปฏิบัติได้ แล้วก็ไม่โกรธ จนถึงอาฆาตพยาบาท ต้องการจะแก้แค้นต้องการจะโต้ตอบต้องการทำลายล้าง คนนี้เคยทำอันตรายต่อเราคนนี้เคยทำอันตรายต่อญาติพี่น้องของเราคนนี้เคย ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อศัตรูเรา คนนี้กำลังทำอันตรายต่อเรากำลังทำอันตรายต่อญาติพี่น้องของเรากำลังทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อศัตรูเรา ต่อไปคนนี้จะ ทำอันตรายต่อเราทำอันตรายต่อญาติพี่น้องของเราจะทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อศัตรูเราก็หาเรื่องนะฮะ หาเรื่องไปอาฆาตพยาบาทบุคคลอื่น เพราะวัตถุที่ตั้งของความอาฆาตเนี่ยในที่สุดมันสาย เพราะว่าสภาพจิตของคนเนี่ยเรียกว่าความรักเกิดจากความรักความรักเกิดจากความโกรธความโกรธเกิดจากความโกรธความโกรธเกิดจากความรักมันมั่วไปหมดเลย นะรุงรังพันเตไปหมด แล้วลากลามปามไปจน ไม่ค่อยเป็นเรื่องเป็นราวนะ ตัวอย่างถ้าเราดูในเชิงบทเรียนเราจะเห็นว่าตาลีบันก็ดีบินลาเดนก็ดีอเมริกาก็ดีอะไรต่ออะไรมันเป็นวงจรนะ มันเป็นวงจรที่จริงตาลีบันไม่เกี่ยว แต่ตาลีบันเป็นพวกเดียวกับบินลาเดนบินลาเดนเป็นคนมีปัญหาแล้วก็ตาลีบันก็ปกป้องอเมริกาก็เลย ถือว่าเป็นศัตรูเป็นความโกรธที่เกิดจากความโกรธอันนี้ตัวอย่างเห็นได้ชัด ว่าโกรธบินลาเดนนะฮะแล้วก็ทำให้โกรธ ตาลิบัน แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้โกรธอัฟกานิสถาน เพราะอัฟกานิสถานเขาไม่ได้ปกป้องตัวตกต้องเฉพาะพวกตาลิบันแล้วก็คงจะไม่กี่คนนะฮะคงจะไม่กี่คนหรอกคงไม่ใช่ทุกคน แต่ว่าเป็นความรู้สึกที่เขาสร้างขึ้นมาเป็นกระแสร่วมกัน ก็กลายเป็นอย่างเงี้ยในสุดมันก็ลามปามเรื่องมันควรจะอยู่เฉพาะจุดใดจุดหนึ่งมันไม่ยอมอยู่ มันถูกลากแล้วก็เลื่อนออกไปเปรอะเปื้อนไปด้วยประการต่างๆมีความเห็นชอบ เห็นชอบตามทำนองของธรรมมีมาตรมีกฎมีเกณฑ์ในการวัดว่าอย่างนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้เป็นอย่างนี้เนี่ย แล้วก็ ยึดถือประพฤติปฏิบัติไปตามนั้น เช่นว่า สัตว์ทั้งหลาย เป็นไปตามกรรมของเขาเนี่ย เราก็ต้องเห็นชอบตำนองของธรรมอย่างนั้น เป็นกรรมสกตาสัมมาทิฏฐิ เราไม่มีทางเป็นอย่างอื่นได้หรอกสัตว์โลกก็เป็นไปตามกรรมของเขาเราไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรเขาไม่ได้ หรือว่า คนที่ได้เกียรติเพราะความสัตย์ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการเกียรติเราก็ต้องดำรงอยู่ในความสัตย์ ถ้าเราไม่ดำรงอยู่ในความสัตย์เราก็เป็นคนที่ไม่มีเกียรติ นี่ก็คือเป็นหลักการในการปฏิบัติของเราเนี่ย ซึ่งก็หมายความว่า ถ้าเรา ตรวจสอบดูตัวเราว่าเราอยู่ในกุศลกรรมบท เราไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดเท็จไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อเหลวไหล ซึ่งเป็นอาการทางกายกับทางวาจา พอมาถึงดูใจดูใจเนี่ยเราโลภอยากได้ของคนอื่นไหมเรามีโลภไหมเอามีโลภโลภอยากได้ของคนอื่นหรือเปล่าอ๋อไม่ถึงกับขนาดนั้นอ๋อก็ดีนี่ไม่เป็นไร เราโกรธไหมยังโกรธอยู่แต่พยาบาทหรือเปล่าไม่พยาบาท เราเห็นผิดอยู่บ้างไหมก็เห็นผิดบ้างแต่ไม่ถึงกับนอกจากทำนองครองธรรมไป คืออะไรที่เราไม่สามารถจะใช้เหตุผลสติปัญญาโดยลำพังตัวเราเองได้นะเราก็ใช้ ความเชื่อในพระญาณของพระพุทธเจ้าแล้วก็ยึดถือประพฤติปฏิบัติไปตามที่พระเจ้าได้ทรงประกาศแสดงเอาไว้ เพราะหลักการตรงนี้จึงกลายเป็นหลักการที่ทำให้เรามองเห็นตัวเราว่าเรามีธรรมะที่ทำคนให้เป็นเทวดาอยู่ภายในจิตใจของเรา เห็นได้ก็จะเกิดปีติประโมทย์โดยนัยยะเช่นเดียวกัน ที่นำมากระจายให้เห็นว่าโอกาสภาคสนามในจริงก็เปิดกว้างมาก ที่ทำให้เราเป็นเส้นในปัจจุบันเนี่ยต้องการเป็นอะไรก็เป็นเส้นในปัจจุบันเราไม่ต้องรอให้ตายไปก่อนแล้วจึงจะเป็น ทั้งฝั่งทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไปบุญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี